มาที่ทะเล
ฮะ
เอาที่ทะเล้
โอ ยดีใจไหม โอ้โหโอ้น่ะโอ้โหอ่ะ
ไป ขยุมต้นไม้
ตรงไหน
เนี่ย
<laughs> พอหยุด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  อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำเดี๋ยวน้ำโดน เห็นทะเลไหม ฮะ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วก่อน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  เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา <laughs> ชอบไหม
มังกรมาเหยียบน้ำที
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาพูดใหม่พูดใหม่ เอาพูดให้พ่อฟังหน่อยเร็ว
มังกรมาเหยียบน้ำที
เอาพูดใส่ ทำไม
ไปน้ำทีกันเถอะ
อ่ะไปไปไปมา วิ่งตามมาไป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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ชอบไหมเนี่ย เอาไปแก สนุกไหมเนี่ย ชอบไหม
ชอบ
มากมาย ว้าย เอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อย่าลงไปอย่าลงไปมามามา ไปกินข้าวก่อนไปดูที่แม่อยู่ไหน อันนี้เสื้ออะไรเนี่ย มันเขียนเสื้อหาดอะไร หาดอะไร ฮะ ไม่ใช่หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญ
พูดดังๆ
หาดเจ้าสำราญ
โอเค อร่อยไหม กินข้าวผัดด้วยอ่ะ โอ้โหมังกรกินอะไรเนี่ย หอยไง ปู มังกรจะกินอะไร อันนั้นปู หมึกเนี่ย เนี่ย
นี่เนี่ย
เอา ชิมหนวดปลาหมึกดูก่อน
เอาไหม
อร่อย
ยายบอกเอามาทำไม ยายบอกเอาแต่ถ้วยนี้เอามาตักตรงนี้เฉย
นี่ของหนูอยู่นี่ นี่ หนูของหนู เอา
นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับท่านใดที่จะลงเล่นน้ำทะเลนะครับขอให้ท่านสวมเสื้อชูชีพทุกท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองเลยนะครับ
แล้ว ไม่ถ้าจะเล่น ตามมา ไปวิ่งหนีแม่เร็วเร็วเร็ว จะไปไหนครับไปเล่นที่ไหนเนี่ย
วิ่งที่ใคร อยู่
ที่อะไรนะ
เที่ยวเที่ยวกูเที่ยว
เพชรบุรี
ไปดูกี่
โอ้ยอย่างเท่เลย
เป็นเรือเลย
เรือ
เป็นเรือเลย
ฮะ
เป็น
เชื่ออะไร
เชื่อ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 
ไปเร็วมาตามมา โอ้โห สนุกไหม สนุกไหม
เป็น
เอาลุกขึ้น โอ้ยน้ำตื้นๆแก ตาตุ้มมองนี่เนอะ มาแล้วลุกขึ้นมา